สวัสดีครับตอนนี้ครับผมเป็นเวลาตอนบ่ายกว่าๆครับผมตอนนี้ครับผมอยู่ที่สวนบ้านย่าครับผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันนะครับผมมื้อนี้สวนของมื้อนี้อุดมสมบูรณ์หลายอุ้ยเบิ่งเนี่ยตาสะอ่อนอีหลีว่ามีหอดป่า นี่เป็นกระสังป่าสำหรับเลี้ยงโดยตรงเลย เป็นหน้าเขาแล้วกันหน้าทั้งปลูกปลูกทั้งเขาปลูกทั้งป่าเอ้ยปลูกทั้งเขาเลี้ยงทั้งป่า อุดมสมบูรณ์หลายเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้วยกันนะครับผมมื้อนี้ สะอ่อนบรรยากาศหลาย กำลังลมลื่นเย็นสบายครับมื้อนี้ผ้าพ่อผ้าแม่แล้วก็ผ้าน้องผ้าเอื้อยผ้านะครับผมมื้อนี้ แล้วมีบ่อปลาโห บรรยากาศนะครับผม เนื้อที่ก็กว้างประมาณอยู่สิบยี่สิบกว่าไร่นะครับผมนี่ นี่แม่ เย็นสบายดีวะ
สบายมากค่ะ
บ่คือในน้ำบานเนาะ
ใช่
แดดร้อนมื้อนี้
ปลอดโปร่งโล่งสบายเลยวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนั่นน้องเราใส่เบ็ดนะ อุ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เฮ็ดหยังเจ๊ เฮ็ดหยัง
ไล่สด
ไม่ก็อยากกินไส้เดือนนะคะเธอตาย
สนใจปลาอะไรบอกได้นะครับเพราะมีทุกปลาแล้วผมเอฟคำว่าไหนเลยมัน
บอกความเธอจะตกน้ำแล้วเมีย
<laughs>
เอาดึกดึกบันไดไหมหนูหน่อย
บรรยากาศดีครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่ร่มเหมือนอ่ะ
แล้วก็ได้มาเพิ่มนี่ตกได้แล้วอะค่ะ
อันนี้เข้าร่มป่าเนี่ยลง
จระเม็ด
ปลายัง
อันนี้คือจะจะจระเม็ด
ปลาจระเม็ด
ถ้าถ้าคนไม่รู้จักเขาจะเรียกว่าปลาปริญญา ปริญญาอีสาน
ปลาปริญญา
ปลาปลาลิ้นยา
เออ มันเหมือนสายพันธุ์เดียวกันพวก
อันนี้มัน
กินเนื้อกินเนื้อ
ปลาอันนี้มันจบเอกอหย่าง
ปริญญาเอกคุณแล้ว
<laughs>
พี่ม่อนเขามาเบิงแมนบอ
ปรากฏว่ามันก็เสร็จเราเหมือนเดิม
ฮ้อน พันเนี่ยเขาเอาปลาบน มาเมย เบิ่งซ่องนี่คือสิบ่ได้ปลาหรอกหมาเกี่ยวก้อนละบุญ เฮ้ย บักมัม มันมีขู่บ่ตีดาวถุงมัมดาว บ่ได้กินดอกมื้อนี้ มันเป็นอาหารโปรดของฉันฉันชอบกินปลาต้มยำมันจีวะ
ตัวใหญ่กว่าเก่า เพราะว่า ประมาณ
สายป่านฟิชชิ่งนะครับบายเฮียหนู
ใช้เวลาตกบ่โดนเพราะว่ามันเป็นบ่อปลาเอง อเม็ดเลยนะคะนี่คือบ่อปลาจระเม็ด
ว่างกูหมอป่าทับทิมมาหันนี่
อ่ามันเพิ่นเลี้ยงใส่กันมีปลาทับทิมกับปลาจระเม็ดเลยเนาะ
ปลาซิวกับมีนี่ครับ
ปลาซิวมันเป็นหมอน้อยหน่อย
เออเอาละเด้อมือนี่ ฮ้อนคักฮ้อนเน่มือนี่ หนาขึ้นฟ้าไปนี่แหละมือนี่
เขาเจ้าบ่เคยไปน้ำข่อย เอามามามาเป็นเวียดกงหน่อยอ่ะมาเป็นเดี๋ยวมันจะจังไหนขนม
นี่นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิเอาไอ้
บรรยากาศแบบเศร้าไห้เศร้าหน้าครับผม
เดี๋ยวเอาตู้เพลงมาให้ฟัง
ฟังเพลงชิวๆลมเสียงลมเสียงนกสำบายสำบาย ท่อนบรรยากาศ โอ้จะมันสำบายมันยังมีแห้งครับ
มองนั่งนอนรอนี่ก็สิแปลน
หญ้าก็เขียวขจีมั้ย
กองเฟื่องบาดนี้มาทางนั่งเผาเผาปลาอบปลาเว้ย เสียบปลาดุกอบ
ที่พ่อเดี๋ยวตอนไปหน้าย่ามเดียวนี่ล่ะแบบว่า
ล่างแน่วันนี้กัด
ไอ้ เอาเพลงเราสิพาไปซื้อขนมไหมดอกแล้วมากินทั้งเถียงนี่ไหม
ย่างแล้วอบ
เอาละครับตอนนี้นะครับผมพี่หนูของเขาครับผมกับจับปลานะครับผมขนาดรุ่นสิบกิโลกรัม
เอามันไปเพิ่มให้ตัวใหญ่ก็ได้
ตัวละสามโล
มันไปขยายออกให้มันใหญ่ก็ได้
นี่กันไปย่างหา
ใส่โชว์มันเห็นตีมันเห็นป่ามัน
ไปเตะปลาไปเตะกบเตะเขียดแล้วนี่นั่นเขาเจ้าว่าได้บ่โอ้วางตัวละสามโลนี่แหละว่า
ยังยังกี่มือต้มยำบ่
บ้วนตัวใหญ่
เอาเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของคุณยาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ย่างอยู่ข้างบ้าน
เอาละครับพี่ผมพี่น้องอันนี้ครับผมจะเป็นปลาจาระเม็ดนะครับที่เข้าไปตกเบ็ดมาเมื่อนี้ครับผม นี่ครับ ได้ตกเบ็ดมาเมื่อนี้ให้ไม่แกงปลาจาระเม็ดนะจ๊ะอืม นี่ผัดเห็ด ตำบักทั่ว แล้วก็ข้าวกี้ครับผมที่ขาดมาได้อย่างมัน
นี่
นี่เลย
คนก็ไหนมัดเอ้าใส่เลย
เห็นไหมพี่น้องมากินกันเด้อแซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ ไหนว่า
เข้าคือเข้า
บอกให้โตแก้วไปเลยบอก
ครับ
ดันเขามาแม่หมอม
อืม
ดันเขามา
นั่นแซ่บ ว่ากันว่า แซ่บว่าแซ่บแล้วย่างปลาพวกนี้มันต้องเฮ็ดที่ แต่ละแม่น่ะ
มานะ
ยิ้มเด้ยิ้มก็ยุ่ง
งูเหลือมหน่อย
ภาษาวันนี้ วันนี้ก็จุด เอาแม่ท่องไปตลกว่า
ตำทั่วพักอยู่ แกงปลากระครับอยู่
มันจะมาฟันทั่วพัดกับแตกด้วยนะมันยังมาประหยัดพันกินพอกินมันสลวงเลย
เฮ้ยคนน่ะ